เมื่อวานเลยผมเห็นคุณแบบว่าไปครอบแก้วมาเป็นไงบ้างไงอาการของการครอบแก้ว สรุปมันครอบแก้วแล้วหายหรือว่าเป็นชัตเตอร์ครับ
เออผมก็งงอยู่ไม่มันไม่หายครับ คือไม่คนละส่วนกันนะไอ้ปวดหลังปีก่อนกับปวดหลังปีก่อนผมปวดหลังล่างแต่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเกิดจาก
อ่า คนละ
การเล่นมือถือมากเกินไป
อ่า
คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการก้มเล่นมือถือแล้วกล้ามเนื้อมันมีปัญหาตรงนี้
เออใช่ใช่
ซึ่ง ก็ไปนวดก็แล้วอะไรก็แล้วซึ่งเนี่ยผมกดมันก็จะมีการกึกแต่กึกแบบกล้ามเนื้อมันจะกึกอะ
เหมือนเส้นมัน
คนนวดจะเข้าใจใช่มันจะมีกึกแต่มันก็ยังกึกตลอดที่
ตอนขยับ
ใช่มันก็ยังไม่ออก
อารมณ์เหมือนคนแบบไหล่ติดหรือแบบช่วงกล้ามเนื้อมันติดอะไรอย่างงี้ไหม
อาจจะต้องไป กายภาพดูให้เขาใช้เครื่องอะไรช่วยดูถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว
แต่ถ้ามีเวลาลองนะฮะเรามี therapist อยู่ตรงนี้ด้วย
จริงเหรอ
พี่ๆเขาจะแก้ได้ใช่ตรงที่งานของเรามีพี่ๆ therapist นะฮะนวด massage อยู่เห็นไหมจังหวะเขานวดอยู่ตรงนั้นเลย
จริงเหรอ เอ้ยดีดีให้เขา
เรื่องจริง
สะใจมากเลยเวลานวดหนักๆผม
<laughs> กดแบบ
ตรงนั้นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม
มันมากเลย
แต่ว่าขอให้หายไวๆดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าคุณทำงานหนักกันทั้งคู่เลย
ได้เลยครับ
คุณ